นี่แหละนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีความสามารถ เมื่อพวกเขาได้รับข้อเสนอจากทีมวอลเลย์บอลจากทีมญี่ปุ่น จากสโมสรวอลเลย์บอลโอกายาม่าซีกัล โดยมีข้อความว่า เรามีความยินดีที่จะประกาศว่าโอกายาม่าซีกัลได้ลงนามในสัญญาผู้เล่นกับธนัชชาสุขสดแห่งประเทศไทย จากสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค ในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 และในปีเดียวกัน เธอก็เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลของ U19 ในฐานะผู้เล่นทีมชาติ และได้รับรางวัล Best of Spiker ในฤดูกาล 2019-20 เขาได้เล่นให้กับสโมสรวอลเลย์บอลของญี่ปุ่น และเป็นสมาชิกของ Diamond Food วอลเลย์บอลคลับในประเทศไทย ในฤดูกาล 2021-22 ซึ่งมีส่วนทำให้ทีมได้รับชัยชนะและเป็นแชมป์ในครั้งนั้น เราได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือกับสมาคมวอลเลย์บอลไทย เพื่อความเผยแพร่แนะนำวอลเลย์บอล โดยทางสโมสรจะจัดค่ายฝึกอบรมสำหรับทีมชาติของประเทศก่อนการคัดเลือกรอบสุดท้ายสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว ซึ่งโค้ชของโอกายาม่าซีกันได้กล่าวว่า ฉันให้ความสนใจผู้เล่นคนนี้ตั้งแต่เล่นที่ลีกญี่ปุ่น ฉันตั้งตารอการเติบโตของธนัชชา ฉันรู้สึกขอบคุณที่ค้นพบ คุณค่าของผู้เล่นของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งเราหวังว่าการรวมตัวของธนัชชาจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีที่ใกล้ชิดสำหรับทีมโอกายาม่าซีกัน และนี่คือความภูมิใจของเรา สำหรับแฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ มีผู้เล่นของทีมชาติไทยไปสู่ลีกต่างแดนต่อไปครับ